นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมเสื่อผืนหมอนใบเนี่ยอพยพหนีอะไรกันแน่ สวัสดีค่ะวิจัย Channel Point of View ค่ะ มองไปมองมาในประเทศไทยทุกวันนี้เนี่ยนะคะ โอ้โห มีคนไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่จำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นหลาย ๆ คนที่ดูคลิปนี้อยู่รวมถึงคนที่พูดในคลิปนี้อยู่ด้วยอะนะ ซึ่งเราก็จะได้ยิน story มาว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยหอบเสื่อผืนหมอนใบ อพยพหนีนู่นหนีนี่มาจากประเทศจีน ประเด็นคือเราเนี่ยได้ยินค่อนข้างหลากหลายค่ะ บางคนบอกว่าอพยพหนีความอดอยาก บางคนบอกว่าหนีสงคราม บางคนบอกว่าหนีคอมมิวนิสต์ สรุปแล้วที่บอกว่าเสื่อผืนหมอนใบเสื่อผืนหมอนใบเนี่ยเหล่าบรรพบุรุษของเราอพยพหนีอะไรกันมาแน่ วันนี้วิวก็เลยไปรวบรวมมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะทำไมวิวถึงอยากชวนทุกคนไปเที่ยวรัสเซียกับ Point of View on Tour ภาพของรัสเซียที่เราคุ้นกันจากสื่อหลักเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาจากทางอเมริกาค่ะ และเราก็รู้กันในประวัติศาสตร์ว่าอเมริกากับรัสเซียเนี่ยเขาไม่ถูกกันใช่ไหมดังนั้นที่ผ่านมาเราอะฟังความข้างเดียวกันมาแทบจะตลอดก่อนที่วิวจะไปรัสเซียเนี่ยนะบอกเลยว่าวิวกลัวค่ะ แต่ว่าเนื่องจากรัสเซียเป็นประเทศที่ประวัติศาสตร์แน่นมาก มีสถาปัตยกรรมสวยๆมากมายวิวก็เลยตัดสินใจว่าไปสักครั้งหนึ่งไปให้รู้ปรากฏว่าไปจริงปุ๊บโอ้โหยังไม่ทันได้กลับจากรัสเซียเลยนะวิวอยากไปรัสเซียอีกรอบแล้วอะเพราะนี่คือประเทศที่นอกจากจะสวยตะลึงตาแตกมากกว่าที่คิดเอาไว้นะคะ ประเทศนี้ยังเป็นประเทศที่เรียบร้อยมากๆ สะอาดมากๆ มีอะไรหลายต่อหลายอย่างที่ทำให้เรารู้เลยว่าประเทศมหาอำนาจเนี่ยเป็นยังไง ประเทศที่ทันสมัยประเทศที่มีเทคโนโลยีระดับชั้นนำของโลก แล้วไม่ใช่เพิ่งจะมีแบบปี สอง ปีนี้ แต่มีมาตั้งแต่สมัยสงครามเย็น นี่คือประเทศที่มีโครงการอวกาศมาฟัดกับนาซาได้เลยนะ ดังนั้นที่นั่นเนี่ยนะคะมันจะมีอะไรที่ทำให้เราได้ว้าวที่เราได้ตะลึง และยังไม่พอเขาเป็นประเทศที่แบบทำการเกษตรด้วยวัตถุดิบในประเทศเขาเลยเป็นวัตถุดิบที่ดีมากๆ เวลาที่ไปกินอาหารรัสเซียที่รัสเซียเนี่ยวิวบอกเลยว่ามันอร่อยมากทุกคนผักคือสดผักที่วิวเป็นคนไม่ค่อยกินผักเนี่ยยังรู้สึกว่าอร่อยเลย แล้วยิ่งพวกขนมต่างๆนะแบบโอ้โหทั้งนมทั้งเนยเขาแบบมันหอมมันอร่อย คือมีขนมหลายร้านมากๆในรัสเซียที่วิวกล้าพูดเต็มปากเลยนะคะว่านี่คือขนมร้านที่แบบอร่อยที่สุดในชีวิตที่วิวเคยกินสำหรับขนมประเภทนี้แล้ววิวเชื่อว่าถ้าใครได้ไปสัมผัสรัสเซียแบบที่วิวได้ไปสัมผัสนะ ภาพลักษณ์รัสเซียในหัวเนี่ยจะเปลี่ยนไปและมันจะทำให้เราได้รู้ว่าเอออย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรแค่เพราะว่าสื่อบอกว่าแบบนั้นนะคะ ส่วนใครอยากจะไปสัมผัสรัสเซียแบบที่ทั้งสนุกและได้สาระมีคนเล่าให้ฟังแบบละเอียดละเอียดแบบนี้เอาแบบณสถานที่จริงเลย แถมยังกินหรูอยู่ดี ร้านที่อร่อยๆทั้งหลายเดี๋ยววิวพาไปหมด โรงแรมที่พักนี่พักอย่างดีในระดับที่ใช้ต้อนรับผู้นำประเทศ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยววิวยืนเล่าให้ฟังแต่ละที่แต่ละที่เลยเนี่ยนะคะ ก็สามารถเดินทางไปรัสเซียกับ Point of View on Tour ได้ค่ะเดี๋ยววิวพาไปเองไปด้วยตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเลยนะคะ คลิปนี้เราเดินทางกันในช่วงที่อากาศเย็นสบายช่วงต้นเดือนพฤษภาคมค่ะ ใครสนใจสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พอยท์วิวออนทัวร์ ดอท คอม ค่ะ รีบติดต่อเข้ามานะคะ ช้าหมดอดแน่ๆค่ะ
จากแผ่นดินจีนพ้นทะเล
ก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ยนะคะวิวขอเคลียร์กับทุกคนก่อนค่ะว่า แน่นอนในสมัยโบราณเนี่ยประเทศจีนยังไม่มีและประเทศไทยยังไม่มีนะคะ แต่เพื่อความเข้าใจง่ายของคลิปวิดีโอนี้วิวขออนุญาตเรียกเป็นไทยและเป็นจีนไปเลยละกันไม่อย่างนั้นมันจะยาวมากด้วยการพูดว่าดินแดนบริเวณที่เป็นประเทศไทยปัจจุบันกับดินแดนบริเวณที่เป็นประเทศจีนปัจจุบันค่ะ จริงๆแล้วเป็นที่รู้กันทั่วโลกนะคะว่าชาวจีนเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่มีการอพยพค่อนข้างเยอะแล้วก็พออพยพออกไปก็ไปตั้งชุมชนอยู่ตามประเทศต่างๆมากมายนะเราไปที่ฝั่งยุโรปเราก็จะเห็นไชน่าทาวน์เราไปที่ฝั่งอเมริกาเราก็เห็นไชน่าทาวน์เรามาที่ประเทศไทยเองก็มีชุมชนคนไทยเชื้อสายจีนอยู่จำนวนมาก ทีนี้เราจะไม่ได้ไปพูดถึงกลุ่มคนจีนที่ไปอาศัยอยู่ที่ประเทศอื่นๆกันค่ะ วันนี้เราโฟกัสมาที่บรรพบุรุษของพวกเราเลยที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะคะ สาเหตุที่เมื่อตอนต้นคลิปวิวเกริ่นแล้วหลายๆคนฟังที่บ้านมาแล้วไม่เหมือนกับของเพื่อนเนี่ยว่าบางคนหนีความอดอยากบางคนหนีสงครามบางคนหนีคอมมิวนิสต์ก็เพราะว่ากลุ่มคนไทยเชื้อสายจีนที่อพยพมาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเขาไม่ได้อพยพมาระลอกเดียวค่ะ แต่เขาอพยพมาหลายระลอกนะคะ แต่ละระลอกก็มีเหตุผลที่แตกต่างกัน มีสถานการณ์ที่เมืองจีนที่แตกต่างกันไป ซึ่งไม่ต้องห่วงค่ะวันนี้วิวไม่ได้ตอบแค่นี้นะคะ เดี๋ยววิวไล่ให้ดูทีละกลุ่มเลยว่าถ้าบรรพบุรุษเราอพยพมาประมาณปีนี้เราน่าจะหนีอะไรมากันนะคะ แต่ใดๆก็ตามค่ะ ถ้าสมมติว่าให้สรุปแบบสั้นๆง่ายๆกระชับกระชับเนี่ยหลังจากที่ไปดู story มาทั้งหมดแล้วว่าโอ้แต่ละกลุ่มอพยพหนีนู่นหนีนี่ทำไมถึงมาประเทศไทยเนี่ยนะคะ เราสามารถแบ่งออกเป็นหลักๆได้ทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกันค่ะ หนึ่งเลยคืออพยพมาทำธุรกิจการค้า สอง คืออพยพมาเพราะปัญหาการเมืองแล้วก็สงคราม ส่วน สาม ก็คืออพยพหนีความอดอยากหนีความยากจนนี่แหละค่ะ ซึ่งเวลาที่เราบอกว่าชาวจีนอพยพเนี่ยเอาจริงๆเราชอบพูดรวมๆกันว่าเสื่อผืนหมอนใบเสื่อผืนหมอนใบ แต่เสื่อผืนหมอนใบเนี่ยส่วนมากน่าจะเป็นข้อสามคืออพยพหนีความอดอยากมากกว่านะ ส่วนการอพยพหนีการเมืองเนี่ยอันนี้แล้วแต่เคสเลยบางเคสก็อพยพมาได้พร้อมกับทรัพย์สินเงินทอง บางพวกก็อพยพมาแล้วสูญเสียทรัพย์สินเงินทองไปหมดเลยระหว่างทางก็กลายเป็นเสื่อผืนหมอนใบเหมือนกัน ส่วนพวกแรกที่อพยพมาเพราะว่าการของการค้าเนี่ยอันนี้ก็มีทั้งพวกที่อพยพมาพร้อมกับเงินจำนวนมากมาเป็นต้นทุน และมีทั้งพวกที่อพยพมาแล้วก็มาตั้งตัวตั้งต้นใหม่เลยที่ประเทศไทยค่ะ ใดๆก็ตามวันนี้วิวขออนุญาตพูดรวมๆนะคะ ไม่ได้พูดถึงเฉพาะคนที่แบบกัดฟันฝ่าฟันเสื่อผืนหมอนใบอย่างเดียวค่ะ เอาว่าจะมาแบบรวยหรือมาแบบจนก็นับว่ามาผจญภัยที่ประเทศไทยด้วยกันนะคะ ซึ่งถ้าเราจะพูดถึงคนจีนที่อพยพมาในไทยเนี่ยย้อนกลับไปกลุ่มแรกๆเลยที่มีหลักฐานเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปได้ตั้งแต่สมัยก่อนกรุงศรีอยุธยาไปอีกค่ะ คือคนจีนเนี่ยอพยพมาประเทศไทยปัจจุบันมีหลักฐานย้อนกลับไปไกลมากถึงสมัยแบบทวารวดีนู่นเลย ส่วนใหญ่ยุคนั้นเนี่ยนะคะก็จะเป็นกลุ่มพ่อค้าที่เข้ามาค้าขายแถวนี้ค่ะ ซึ่งช่วงเวลาก่อนสมัยอยุธยาที่ชาวจีนน่าจะเดินทางเข้ามาแถบนี้เยอะๆเนี่ยนะคะ ก็จะตรงกับสมัยราชวงศ์ถังของจีนค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยนะเป็นช่วงที่การเดินเรือที่จีนเนี่ยโอ้โหเจริญก้าวหน้ามากเฟื่องฟูมาก จีนสมัยนั้นเนี่ยนะคะมีเมืองท่าทางตอนใต้หลายต่อหลายแห่งค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแถวกวางโจว ซึ่งก็จะเป็นจุดสตาร์ทในการเดินทางไปค้าขายตามที่ต่างๆมากมาย หนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะก็คือบริเวณแหลมมาลายูหรือว่า ทางตอนใต้ของประเทศไทยปัจจุบัน เขาก็จะเดินทางมาค้าขายแถวแถวสุราษฎร์ธานี ปัตตานี แล้วก็นครศรีธรรมราชทุกวันนี้ค่ะ ส่วนทางบกเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่มานะคะ เพราะว่าเขามีทั้งเส้นทางสายไหมแล้วก็เส้นทางค้าชา ก็คือ Silk Road แล้วก็ Tea Horse Road นะคะ ซึ่งทั้งสองเส้นทางนี้ก็จะฉลับมาแถวแถวยูนนาน คือใกล้ๆกับทางตอนเหนือของประเทศไทยปัจจุบัน ก็แถบเชียงรายแถบลำปางเพื่อไปทางพม่าต่อนะคะ ทีนี้กลุ่มพ่อค้าชาวจีนเขาก็มาค้าขายกับกลุ่มคนที่อยู่บริเวณประเทศไทยปัจจุบันนี่แหละ แล้วก็มีการสานสัมพันธ์กัน แน่นอนว่ามาถึงแล้วบางคนเขาก็ไม่กลับค่ะ เขาก็อยู่ต่อ ดังนั้นเขาก็จะเข้าไปอาศัยอยู่ตามที่ต่างๆแถวๆนั้น แต่เอาว่ามันก็เริ่มมีคนจีนที่เข้ามาอาศัยอยู่ในบริเวณประเทศไทยปัจจุบัน ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถัง ซึ่งก็คือตั้งแต่สมัยก่อนสุโขทัยแล้วค่ะ ส่วนอีกยุคนึงก็จะมีพวกกลุ่มเล็กๆเนี่ยเข้ามาสมัยราชวงศ์หยวนของจีนก็จะตรงกับสมัยประมาณสมัยสุโขทัยของเรานะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยฝั่งจีนเขามีปัญหาของเขาเอง คือมีปัญหาระหว่างส่วนกลางกับเมืองทางใต้ของเขาอะแล้วก็มีการปราบปรามกันดังนั้นคนจีนจำนวนหนึ่งก็อพยพหนีเข้ามาในดินแดนบริเวณประเทศไทยปัจจุบันค่ะ แล้วก็น่าจะปักหลักอยู่ที่ไทยยาวมาตั้งแต่สมัยนั้นเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีหลักฐานอะไรมาก ดังนั้นข้ามไปที่ยุคถัดไปค่ะ สมัยกรุงศรีอยุธยา กรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็เป็นอีกยุคหนึ่งที่มีชาวจีนจำนวนมากอพยพเข้ามาอยู่ในดินแดนที่เป็นประเทศไทยปัจจุบันนะคะ ซึ่งส่วนมากนี่ก็จะเข้ามาเพราะว่าการค้านี่แหละค่ะ สมัยนั้นเนี่ยที่จีนก็จะตรงกับราชวงศ์หมิงนะคะ และราชวงศ์หมิงเป็นราชวงศ์ที่สนับสนุนการค้ากับต่างชาติมากๆ มีการส่งขุนนางจีนออกไปประกาศแสนยานุภาพตามที่ต่างๆ รวมถึงเรียกร้องให้ประเทศต่างๆเนี่ยมาถวายบรรณาการกับจีนที่เรียกว่าจิ้มก้องจิ้มก้องนั่นแหละ ฝั่งจีนเนี่ยจะมองเรื่องการจิ้มก้องว่าเป็นการส่งบรรณาการ เป็นการยอมรับว่าโอ้อยู่ภายใต้ร่มโพธิสมภารของฝั่งจีนที่ยิ่งใหญ่นะคะ แต่ในขณะที่ตามธรรมเนียมของฝั่งเราเนี่ยเราจะมองว่าอันนี้คือการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันมองว่าเป็นการค้า อันนี้ก็เป็นมุมมองที่แตกต่างกันของสมัยโบราณค่ะ อย่างคนหนึ่งนะคะที่มาแล้วก็ชื่อดังมากมาถึงกรุงศรีอยุธยาเลยก็คือขันทีเจิ้งเหอ หรือที่เราจะมาเรียกว่าเป็นซัมเปากงซัมเปากงนั่นแหละค่ะ สมัยนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าความสัมพันธ์ไทยจีนนะค่อนข้างจะดีเลย แล้วก็มีคนจีนหลากหลายกลุ่มมากๆ ที่อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแต้จิ๋วกวางตุ้งฮกเกี้ยนไหหลำหรือว่าฮักกานะคะก็มากันเพียบมีการประเมินค่ะว่าตอนนั้นน่าจะมีชาวจีนอาศัยอยู่ในกรุงศรีอยุธยาเนี่ยประมาณ สามพัน คน ซึ่งโดยมากเนี่ยนะคะก็จะเป็นพวกพ่อค้าแล้วก็พวกที่เข้ามารับราชการในไทยนี่แหละ ส่วนคนไทยในสมัยนั้นนะคะก็ได้รู้จักสินค้าใหม่ๆจากจีนเสมอๆ ไม่ว่าจะเป็นอัญมณีเครื่องเคลือบ เครื่องลายครามผ้าไหมผ้าแพร กระเบื้องมุงหลังคากระเบื้องปูพื้น พัดงาสลักหมึกจีน รวมถึงของหมักดองใบชาแล้วก็เครื่องยาแบบจีนค่ะซึ่งถ้าเราไปดูในประวัติศาสตร์เราก็จะเห็นเลยว่าของจากจีนเนี่ยถือว่าเป็นของหรูหราของชนชั้นสูงในไทยหลายๆคนเลยนะคะ อย่างใครสามารถห่มพวกผ้าพงผ้าแพรจีนได้นี่อันนี้คือรวยแล้วนะ อย่างไรก็ตามนะคะ ความสัมพันธ์และการค้าอันดีกับกรุงศรีอยุธยาเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาของฝั่งเราค่ะ เป็นปัญหาของฝั่งจีน ฝั่งจีนเนี่ยมีคนอยากจะมาค้าขายแถวนี้เยอะนะคะก็เลยอพยพกันมาอยู่ทางเมืองท่าตอนใต้กันเพียบเลยจนกระทั่งแถวนั้นเนี่ยกลายเป็นชุมชนแออัดไปเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแถวกวางโจวเฉียนโจวซัวเถารวมถึงจางหลินนะคะเพราะคนเหล่านี้ก็พยายามจะหาโอกาสเพื่อที่จะอพยพมาตั้งถิ่นฐานแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่แหละสุดท้ายนะคะราชสำนักฝั่งจีนก็บอกว่าโอ้ไม่ไหวละปล่อยให้อยู่อัดกันแบบนี้ไม่ได้ก็เลยประกาศห้ามทำการค้ากับฝั่งหนานหยางหรือว่าแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะก็เลยมีช่วงที่คนจีนเนี่ยหยุดอพยพกันไปชั่วคราวเหมือนกันค่ะแต่ก็หยุดไปได้ไม่นานนะทุกคนเพราะว่าหลังจากนั้นชาวจีนก็แห่กันอพยพเข้ามาอีกค่ะอย่างในช่วงถัดไปนะคะคือช่วงตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินจนกระทั่งถึงสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยช่วงนี้คือช่วงพีคเลยที่คนจีนอพยพเข้ามาในไทยเยอะมากแต่ช่วงนี้ก็จะแบ่งคนจีนออกเป็นได้สองกลุ่มด้วยกันนะคะกลุ่มแรกคือพวกที่อยู่ในกรุงศรีอยุธยาอยู่แล้วแต่อพยพไปอยู่ที่อื่นๆในประเทศไทยเพราะว่าหนีสงครามกับอีกกลุ่มนึงคือเป็นคนจีนที่อพยพมาจากจีนเลยมาอยู่แถวนี้กลุ่มแรกที่เคยอยู่อยุธยาอยู่แล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะอพยพไปตามที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่แถวกรุงธนบุรีก็จะไปเกิดเป็นชุมชนกุฎีจีนก็เกิดยุคนี้เนี่ยแหละอย่างตระกูลจีนที่สืบเชื้อสายมาจากพวกคนจีนยุคนี้เนี่ยนะคะก็จะมีพระยาไกรโกษาชาวฮกเกี้ยนที่เป็นต้นตระกูลไกรเลิกนอกจากนี้ก็จะมีต้นตระกูลจติกาวนิชรัตนกุลสมบัติสิริก็คือกลุ่มคนพวกนี้นี่แหละค่ะที่อพยพหนีจากกรุงศรีอยุธยาตอนที่กรุงแตกนะคะส่วนกลุ่มถัดไปเนี่ยนะคะคือกลุ่มคนจีนที่อพยพเข้ามาใหม่จากประเทศจีนค่ะเพราะว่าหลังจากกรุงแตกไปละตั้งกรุงธนบุรีขึ้นมาปุ๊บตอนนั้นเนี่ยคนตายไปเยอะไงขาดแคลนแรงงานนะคะดังนั้นค่ะพระเจ้าตากก็ทำการค้ากับฝั่งจีนมีการนำเข้าแรงงานจำนวนมากเพราะว่าต้องใช้แรงงานในการสร้างเมืองไงแล้วก็ต้องมีการหาทุนทรัพย์ด้วยก็เลยค้าขายกับจีนไปด้วยนะคะดังนั้นก็เลยมีชาวจีนอีกกลุ่มใหญ่ๆเลยที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทยค่ะพวกที่เข้ามาเพิ่มเนี่ยก็มีเข้ามาเพิ่มในชุมชนกุฎีจีนด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นจีนฮกเกี้ยนที่เป็นต้นตระกูลกัลยาณมิตรซึ่งนอกจากบริเวณชุมชนกุฎีจีนที่ธนบุรีแล้วเนี่ยนะคะชาวฮกเกี้ยนก็นิยมอพยพมาที่อื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นแถวสงขลาก็จะมีตระกูลดังคือตระกูลณสงขลากับสุวรรณคีรีส่วนชาวแต้จิ๋วเนี่ยชอบมาอยู่ทางตะวันออกก็จะมีชลบุรีปราจีนบุรีโดยเฉพาะแถวจันทบูรณ์นะคะมีมาอยู่เยอะเลยกลุ่มใหญ่ๆที่ดังๆก็จะเป็นต้นตระกูลสุนทรเวชเนี่ยแหละค่ะก็กลุ่มนี้เหมือนกันชาวจีนอพยพเข้ามาเยอะขนาดไหนยุคกรุงธนบุรีเนี่ยนะก็คือเยอะมากแล้วก็มาอยู่บริเวณที่เป็นพระนครปัจจุบันนะคะถึงขนาดที่ว่าตอนที่จะย้ายเมืองหลวงข้ามมาที่ฝั่งพระนครเนี่ยรัชกาลที่หนึ่งต้องให้ชาวจีนเนี่ยอพยพย้ายไปอยู่กันบริเวณสำเพ็งปัจจุบันแล้วก็อยู่กันมายาวๆนี่แหละค่ะข้ามมาที่ช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยนะคะสมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สามเนี่ยเป็นช่วงที่ชาวอังกฤษเริ่มเข้าไปค้าขายกับชาวจีนแล้วค่ะซึ่งก็นำเอาอะไรหลายๆอย่างเข้าไปนะคะไม่ว่าจะเป็นทำให้เกิดท่าเรือที่แถบกวางโจวแถบมาเก๊ามีวิธีการเดินเรือใหม่ๆมีกำไรจากการค้าขายชากันแต่การค้าขายแบบโบราณที่จีนทำเนี่ยทำให้ฝั่งอังกฤษไม่พอใจส่วนจีนก็ไม่พอใจว่าอังกฤษเนี่ยมาค้าขายหรือมาเผยแผ่ศาสนากันแน่ไม่โอเคเลยดังนั้นชาวจีนบางส่วนเนี่ยนะคะก็เลยค้าขายกับไทยมากขึ้นเพื่อที่ว่าจะได้หาโอกาสใหม่ๆแถมสมัยรัชกาลที่สองเนี่ยไทยสงบแล้วไงไม่ได้รบอะไรขนาดนั้นแล้วการค้าขายก็เฟื่องฟูสุดๆอย่างต้นตระกูลพนมยงค์เนี่ยนะคะก็เป็นคนชักชวนญาติจากจีนเนี่ยให้เข้ามาค้าขายก็จะอยู่แถวแถววัดพนมยงค์นะหรือเจ๊สัวล่อแชร์เนี่ยนะคะก็ เป็นต้นตระกูลโปสยานนท์ที่สำคัญนะคะในยุคสมัยนี้ราชสำนักไม่ได้กีดกันชาวจีนค่ะก็ให้เข้ามาค้าขายแถมยังมีระบบการจัดเก็บภาษีที่ใช้คนจีนเนี่ยเป็นเจ้าภาษีนายอากรช่วยเก็บอีกดังนั้นพวกท่าเรือสำเภาเนี่ยก็จะมีคนจีนคอยดูแลนะคะเช่นท่าเรือโปเสงของพระอภัยวานิชเป็นชาวฮกเกี้ยนต้นตระกูลโปเซียจินดาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะกลุ่มคนจีนสมัยนั้นเนี่ยก็จะเข้ามาด้วยเรือสำเภาส่วนมากก็เข้ามาที่อ่าวไทยนะคะแต่ต้องบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเข้ามาตั้งรกรากขนาดนั้นค่ะเพราะว่าเขามีปณิธานว่าเขาจะมาหาความร่ำรวยแถวนี้เสร็จแล้วก็จะกลับบ้านกลับเมืองไปนะคะดังนั้นคนที่เข้ามายุคนั้นเนี่ยส่วนมากก็ไม่ได้พาลูกเมียมาด้วยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายมาเองเข้ามาถ้าไม่ได้เป็นคนรวยมากๆที่มาลงทุนมาอะไรเนี่ยนะคะก็จะเข้ามารับทำงานสารพัดเลยแบกหามก็ทำไม่ว่าจะเป็นขนของประมงหาของต่างๆพอทำงานได้เงินมาเนี่ยก็จะส่งเงินแล้วก็จดหมายกลับไปที่เมืองจีนค่ะที่เขาเรียกว่าโพยกวนนั่นแหละอย่างไรก็ตามนะคะก็ไม่ใช่ทุกคนที่ฝันว่าจะกลับไปแล้วได้กลับไปจริงๆค่ะบางคนมาอยู่นี่ก็มาแต่งงานกับคนจีนในไทยกันเองมาแต่งงานกับคนไทยบ้างอะไรบ้างแล้วก็อยู่ตั้งรกรากที่ไทยยาวๆมาจนถึงปัจจุบันนะคะต่อมาในสมัยรัชกาลที่สามค่ะก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่มีคนจีนเนี่ยอพยพเข้ามาเยอะมากนะทุกคนไม่ใช่แค่เพราะว่าฝั่งเราเนี่ยเปิดรับชาวจีนหรือค้าขายเยอะนะคะแต่เพราะว่าฝั่งจีนเนี่ยเขาเกิดสงครามฝิ่นแล้วจีนแพ้อังกฤษไงดังนั้นมันก็มีการแบบบังคับให้จีนเนี่ยเปิดเมืองท่าต่างๆมากมายชาวจีนบางคนโดยเฉพาะทางใต้เขาก็ได้รับผลกระทบจากสิ่งนี้ชาวจีนบางส่วนเนี่ยอพยพไปอยู่ในบริเวณที่อังกฤษยึดไปเพราะว่าค้าขายเฟื่องฟูตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นกวางตุ้งเสียเหมือนซัวเถาอย่างเงี้ยเขาก็ไปอยู่แถวนั้นกันแต่มันก็มีบางกลุ่มที่รู้สึกว่าเออไม่ได้อยากไปอยู่ตรงนั้นอยากจะไปตายเอาดาบหน้าก็นั่งเรือกันออกมาเรือจอดที่ไหนก็ลงตรงนั้นแหละและกลุ่มนี้แหละค่ะจำนวนหนึ่งก็มาถึงประเทศไทยนะคะทั้งโซนที่อยู่ภาคกลางแถวฉะเชิงเทราสมุทรสาครรวมไปถึงโซนที่มาอยู่ฝั่งตะวันตกไล่ยาวไปถึงภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะจนถึงแบบสุราษฎร์อะไรอย่างเงี้ยคนยุคนั้นเนี่ยบางคนก็เข้ามาใหม่บางคนก็ตามญาติมาเพราะว่าญาติมาตั้งแต่ยุคก่อนละหรืออาจจะเป็นคนที่แบบคุ้นเคยกับคนที่เคยค้าขายกับไทยมาก่อนก็ชวนเพื่อนมาดังนั้นพอมาแล้วเขาก็อยู่รวมตัวกันช่วยเหลือกันนะคะชุมชนชาวจีนในไทยก็เลยขยายใหญ่ค่ะสมัยนั้นเนี่ยชาวจีนในไทยก็จะประกอบอาชีพหลากหลายเลยนะคะแล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยแบบโหดมากโดยเฉพาะเรื่องการค้าขายทางเรือกับจีนเนี่ยสมัยนี้เริ่มเปลี่ยนแล้วบอกว่าไม่โล้สำเภามาแล้วเปลี่ยนเป็นเรือกลไฟแทนอย่างช่วงปลายรัชกาลเนี่ยก็จะมีท่าเรือสำคัญนะคะที่ชื่อฮวยจุ่งลงอ่ะที่ทุกวันนี้เราเรียกว่าลงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าอ่ะก็เป็นท่าเรือกลไฟนะคะที่ก่อตั้งโดยพระยาพิสารสุภผลต้นตระกูลพิสารบุตรค่ะนอกจากค้าขายใช้แรงงานต่างๆแล้วเนี่ยนะคะในช่วงนี้เนี่ยชาวจีนก็เข้ามารับราชการด้วยค่ะโดยเฉพาะกรมท่าซ้ายนะคะซึ่งเป็นตำแหน่งที่เอาไว้ติดต่อเรื่องการค้าขายกับประเทศจีนอยู่แล้วให้คนจีนรับราชการก็เหมาะดีนะทีนี้คนที่เข้ามารับตำแหน่งนี้เนี่ยนะคะก็มักจะได้รับบรรดาศักดิ์เป็นพระยาโชดึกราชเศรษฐีและคนเหล่านี้ค่ะก็มักจะไปเป็นต้นตระกูลของชาวจีนที่สืบเชื้อสายมาถึงปัจจุบันสังเกตง่ายๆถ้าขึ้นต้นนามสกุลด้วยโชติกะโชติกะทั้งหลายอย่างโชติกะเสถียรโชติกะสวัสดิ์หรือนามสกุลลงท้ายด้วยเศรษฐีเศรษฐีนี่ก็ใช่นะคะเช่นเลาหะเศรษฐีเป็นต้นอย่างไรก็ตามค่ะในช่วงเวลานั้นเนี่ยพอมีชาวจีนเข้ามาเยอะ ก็มีเข้ามาหลายกลุ่มแต่ละกลุ่มก็อาจจะไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกันแต่ว่าบางครั้งพอมายุ่งเกี่ยวกันก็ตีกันบ้างดังนั้นในสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยก็เลยมีบันทึกถึงเหตุการณ์ที่ชาวจีนฮกเกี้ยนกับชาวจีนแต้จิ๋วเนี่ยตีกันนะคะซึ่งเคสพวกนี้จริงๆมันคือพวกสมาคมลับในจีนที่เขามีในจีนอยู่ละพอชาวจีนพวกนี้เข้ามาในไทยก็เอาวัฒนธรรมสมาคมลับเนี่ยเข้ามาด้วยในสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยเขาจะเรียกพวกนี้ว่าพวกตัวเหี่ยนะคะตัวเหี่ยตัวคือแปลว่าใหญ่นะเหี่ยก็คืออาเฮียนะคะดังนั้นแปลว่าพี่ใหญ่ไม่ได้แปลว่าอย่างอื่นที่ทุกคนเข้าใจนะส่วนพอข้ามมาในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยพวกนี้เขาจะเปลี่ยนชื่อเรียกเป็นอั้งยี่แทนนะคะกลับมาที่การอพยพของชาวจีนต่อค่ะในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยที่จีนมีเหตุการณ์วุ่นวายใหญ่เลยคือเกิดเหตุการณ์กบฏไท่ผิงซึ่งคือการที่ชาวจีนเนี่ยลุกฮือขึ้นมาต่อต้านพวกแมนจูที่เข้ามาปกครองจีนใช่ไหมเพราะว่าคนจีนส่วนใหญ่เป็นชาวฮั่นนะคะการก่อกบฏในครั้งนั้นเนี่ยมีการฆ่าคนที่แบบเห็นต่างกันจำนวนมากคือเรียกได้ว่าเป็นสงครามกลางเมืองเลยแหละประชาชนในจีนก็อดอยากกันอะไรกันว่ากันว่ามีคนตายไปช่วงนั้นเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านคนถึงศูนย์กลางของเรื่องตอนนั้นเนี่ยนะคะจะอยู่ที่หนานจิงแต่พวกชาวจีนทางตอนใต้ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันค่ะเพราะว่าก็มีคนลุกฮือขึ้นมาต่อต้านราชวงศ์ชิงเหมือนกันอะไรเหมือนกันนะนะจังหวะเดียวกันนั่นเองที่ไทยเนี่ยเราเพิ่งจะทำสนธิสัญญาเบาริงกับอังกฤษดังนั้นการค้าขายกลายมาเป็นรายได้สำคัญของเราเศรษฐกิจเราขยายขึ้นถึงจะมีผลเรื่องภาษีเรื่องสิทธิสภาพนอกอาณาเขตนะแต่ว่าถ้าในด้านการค้าขายเนี่ยเราขยายขึ้นจากสนธิสัญญาเบาริงค่ะดังนั้นคนจีนทางตอนใต้ทั้งหลายที่มองว่าอุ๊ยตอนนี้ประเทศฉันวุ่นวายไม่ไหวละอยากจะหนีจากความวุ่นวายก็เลยมองไทยเป็นโอกาสใหม่ที่แบบดีมากๆเขาก็เลยอพยพมาที่ไทยกันนะคะซึ่งชาวจีนกลุ่มนี้เข้ามาก็ทำงานทุกอย่างรับจ้างทุกอย่างเลยเช่นไปรับจ้างปลูกพริกไทยที่เมืองจันทร์ที่นครชัยศรีหรือคนที่ลงใต้ก็แบบไปทำประมงไปทำอะไรแล้วก็ยังมีพวกที่มาทำการเกษตรมาเลี้ยงสัตว์แล้วพอพวกที่อยู่ทางใต้เนี่ยอยู่ไปสักพักพอเริ่มมีเงินก็เริ่มอพยพไปอยู่ทางตะวันตกดังนั้นที่ภูเก็ตก็เลยมีชาวจีนเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นจำนวนมากเลยนะคะส่วนในกรุงเทพเนี่ยชุมชนชาวจีนก็เริ่มหนาแน่นขึ้นเพราะว่าชวนกันมาโดยเฉพาะโซนแบบแม่น้ำเจ้าพระยาแถวๆตลาดพลูเนี่ยแน่นมากซึ่งยุคนี้เราก็จะเห็นว่าชาวจีนเนี่ยเริ่มปักหลักอยู่ในไทยมากพอสมควรละคือคำว่าปักหลักหมายความว่ามาถึงก็มาแต่งงานกับคนไทยอยู่กันแบบกลมกลืนกันไปบางคนมาถึงก็เปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์ไปอยู่กับกงสุลต่างชาติบางคนก็ไปรับราชการจนได้เป็นขุนนางส่วนบางคนก็อยู่เป็นแรงงานอยู่กับกุลีคือชาวจีนยุคนั้นเนี่ยเข้ามาแล้วก็มาอยู่แบบหลากหลายระดับชั้นในสังคมมากนะคะอย่างครอบครัวที่เข้ามาแล้วค่อนข้างจะมีชื่อเสียงกลายเป็นแบบคนที่มีคนนับหน้าถือตาเนี่ยก็จะมีพวกชาวจีนฮกเกี้ยนที่มาทางใต้เป็นพวกต้นตระกูลณสงขลาณระนองไปอีกทีนึงนะคะข้ามมาสมัยรห้าเนี่ยนะคะมีคนจีนอพยพเข้ามาในไทยหลายกลุ่มมากด้วยหลายเหตุผลมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นความวุ่นวายในจีนเองนะคะหรือว่าในคาบสมุทรอินโดจีนเองเนี่ยชาติอื่นเขากีดกันทางการค้ากับจีนไงแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงนั้นเนี่ยนะคะไทยต้องการแรงงานจำนวนมากค่ะคืออย่างเรื่องความวุ่นวายในจีนเนี่ยช่วงนั้นจีนมีปัญหาหลายอย่างมากนะคะไม่ว่าจะเป็นสงครามจีนฝรั่งเศสสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่หนึ่งกบฏนักมวยหรืออย่างเรื่องการกีดกันทางการค้าเนี่ยช่วงนั้นมันตรงกับช่วงรศหนึ่งร้อยสิบสองใช่ไหมมีการล่าอาณานิคมมีการอะไรทำให้ชาวจีนเนี่ยจะอพยพไปกัมพูชาก็ไม่ได้ไปเวียดนามก็ไม่ได้เหลือไทยมาได้ก็เลยมาไทยนะคะและพอมาที่ไทยหรือว่าสยามตอนนั้นเนี่ยนะคะรัชกาลที่ห้าก็กำลังสร้างบ้านสร้างเมืองให้พัฒนาทัดเทียมกับนานาอารยประเทศอยู่อีกดังนั้นยุคนั้นคือมีการสร้างอะไรเยอะมากสร้างถนนสร้างคลองสร้างสะพานสร้างรถไฟ โทรเลขไปรษณีย์ไฟฟ้าประปาคือสร้างทุกอย่างอะแปลว่าภาครัฐยุคนั้นเนี่ยนะคะต้องการแรงงานแบบปริมาณมหาศาลเลยแล้วคนจีนที่อพยพเข้ามาเนี่ยก็เป็นคนขยันเป็นคนอดทนรับงานได้ทุกอย่างรับจ้างทุกอย่างก็เลยพอดีกันเป๊ะๆเลยนะคะแถมในภาคเอกชนเองเนี่ยคนจีนยุคก่อนๆที่อพยพเข้ามาก็มาเป็นเจ้าสัวกันใช่ไหมมีกิจการใหญ่โตเป็นเจ้าของโรงสีโรงไม้เจ้าของนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดซึ่งกิจการเหล่านี้ก็ต้องการแรงงานเหมือนกันคนจีนที่มาอยู่ก่อนก็อยากจะจ้างคนจีนด้วยกันเพราะว่าคุยกันรู้เรื่องจะพูดจะอะไรมันก็ง่ายไงคะดังนั้นค่ะคนจีนก็เลยยิ่งเข้ามาเยอะใหญ่เลยในยุคนี้สมัยนี้อย่างพวกคนจีนแต้จิ๋วเนี่ยนะคะช่วงนั้นก็จะเข้ามามาเป็นแรงงานกันค่อยๆเก็บหอมรอมริบพอมีเงินของตัวเองก็สร้างกิจการขึ้นมาแล้วก็ขยายจนใหญ่โตมาถึงทุกวันนี้ค่ะยกตัวอย่างเช่นตระกูลโสภณพานิชที่ทุกวันนี้ก็กลายเป็นเจ้าของธนาคารกรุงเทพอย่างเงี้ยซึ่งลักษณะการเข้ามาในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะคะจะแตกต่างจากยุคก่อนหน่อยค่ะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเน้นผู้ชายมาเพราะว่ามาแล้วเดี๋ยวอยากจะกลับแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะคะเน้นว่ามากันทั้งครอบครัวเลยมาทั้งผู้ชายมาทั้งผู้หญิงเพราะว่าอยากจะมาสร้างครอบครัวมาอยู่ที่นี่ยาวๆเลยสังคมคนจีนในไทยก็เลยใหญ่ขึ้นแล้วก็กระจายไปทั่วนะคะไม่ได้อยู่แค่แบบตามจุดภาคใต้หรือว่าอยู่ตามแบบว่าเมืองท่าละเพราะว่ายุคนี้มีรถไฟแล้วไงก็เลยกระจายตามรถไฟไปด้วยตัวอย่างตระกูลที่อพยพมายุคนี้ส่วนใหญ่ก็จะมาทำงานโรงสีก่อนเสร็จแล้วก็เก็บเงินเก็บเงินเปิดโรงสีของตัวเองแล้วก็ขยายจากโรงสีตัวเองเนี่ยกลายเป็นกิจการอื่นๆกลายเป็นแบบว่าเศรษฐีไปเลยนะคะยกตัวอย่างเช่นตระกูลบุรกุลที่เป็นเจ้าของมาบุญครองอีกตระกูลที่ค้าข้าวจนเจริญเลยก็คือตระกูลหวังหลีนะคะที่เป็นเจ้าของล้งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าแล้วก็ธนาคารนครธนค่ะส่วนตรงกรุงเทพเองเนี่ยนะคะชุมชนจีนก็คืออย่างคึกคักเลยทั้งอาหารจีนเสื้อผ้าแบบจีนยาจีนขนมธูปเทียนอะไรหาได้หมดแถวสำเพ็งแถวเยาวราชหลายๆตระกูลทุกวันนี้ก็เติบโตมาจากตรงนั้นนะคะเช่นตระกูลตั้งตรงจิตที่เป็นเจ้าของยาเขียวใบห่อหรือว่าตระกูลเวชพงษาที่มาจากจีนฮกเกี้ยนอันนี้ก็เป็นเจ้าของเวชพงศ์โอสถขึ้นไปทางปากน้ำโพนครสวรรค์อันนี้ก็มีชาวจีนไปอยู่จำนวนมากนะคะไม่ว่าจะเป็นแต้จิ๋วฮกเกี้ยนไหหลำเนี่ยก็ไปอยู่กันแถวนครสวรรค์เป็นจุดที่แม่น้ำปิงวังยมน่านไหลมาเจอกันแล้วก่อนจะเป็นเจ้าพระยาใช่ไหมดังนั้นมันเป็นฮับค่ะก็เลยเป็นที่ที่มีทั้งโรงสีโรงไม้ใครที่ทำกิจการค้าไม้ก็จะไปอยู่ตรงนั้นยกตัวอย่างเช่นต้นตระกูลล่ำซำนะคะที่ทุกวันนี้เป็นเจ้าของธนาคารกสิกรไทยส่วนทางภาคใต้นี่ก็ต้องการแรงงานในเหมืองดีบุกแรงงานทำทางรถไฟสายใต้ใช่ไหมหลายๆคนก็เลยจะเข้ามายุคนี้สมัยนี้นี่แหละซึ่งถ้าให้คำนวณเวลาเอาเองนะคะอันนี้เดาเอาไม่ได้มีบันทึกอะไรแน่นอนนะแต่ว่ากงจากเรื่องอยู่กับกงเนี่ยก็น่าจะเข้าไทยมาในยุคสมัยนี้นี่แหละทีนี้เนี่ยนะคะด้วยความที่คราวนี้ชาวจีนคืออพยพมาจริงจังอพยพมาเป็นครอบครัวเนี่ยนะเราก็เลยจะเริ่มเห็นการปลอมตัวของกลุ่มคนจีนที่รักษาวัฒนธรรมของตัวเองเอาไว้นะคะอย่างมีการตั้งโรงเรียนตั้งสมาคมตั้งมูลนิธิโรงพยาบาลหอการค้าของตัวเองแล้วก็อะไรอีกมากมายเลยค่ะแล้วในยุคสมัยนี้เนี่ยชาวจีนคือมีอิทธิพลมากถึงขนาดที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเคยตรัสเอาไว้เลยนะคะบอกว่าจีนกับไทยไม่ถือว่าจีนเป็นคนต่างชาติไม่เหมือนกับชาติอื่นสำหรับพระองค์จีนกับไทยเชื้อสายเดียวกันค่ะอย่างไรก็ตามนะคะข้ามไปในช่วงปลายสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยที่จีนมีปัญหาอีกแล้วค่ะเพราะว่าเขามีการปฏิวัติซินไห่กันเกิดขึ้นในจีนก็คือตีกันนัวเลยนะคะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบราชวงศ์ชิงเดิมเนี่ยมาเป็นประชาธิปไตยแล้วประชาธิปไตยก็ตีกับคอมมิวนิสต์อีกฝั่งดรซุนยัตเซนที่จีนเนี่ยนะคะก็รู้สึกว่า ชาวจีนโพ้นทะเลที่อพยพออกไปตามที่ต่างๆนี่แหละคือตัวแปรสำคัญ แล้วก็จะมีผลต่อการเมืองจีนเพราะกลุ่มพวกนี้คือกลุ่มที่ไปอยู่ที่อื่นแล้วมีตังค์แล้วไงสามารถกลับมาสนับสนุนประเทศได้นะคะดังนั้นดร.ซุนยัตเซนก็เลยออกนโยบายชาตินิยมค่ะให้ชาวจีนโพ้นทะเลเนี่ยรู้สึกภูมิใจในสิทธิ์ของตัวเองนะคะทีนี้คนจีนในไทยก็รู้สึกว่าเอามาอยู่ไทยแล้วเสียสิทธิ์อะไรบางอย่างที่พลเมืองจีนควรจะได้ดังนั้นรัฐบาลฝั่งไทยก็เลยต้องมีการปราบปรามคนจีนบางส่วนต้องมีการแบบว่าจำกัดอะไรหลายๆอย่างเช่นการกำกับดูแลโรงเรียนจีนอย่างที่เป็นที่มาของสำนวนเรียบร้อยโรงเรียนจีนที่วิวเคยเล่าไปรวมถึงเข้ามาคุมกิจการของคนจีนให้แบบเข้มงวดมากขึ้นนะคะข้ามมาในสมัยรัชกาลที่หกการเมืองในจีนยังเข้มข้นอยู่เหมือนเดิมค่ะและต้องบอกว่าเข้มข้นขึ้นด้วยแหละเพราะว่ามีสงครามกลางเมืองมีอะไรของเขาวุ่นวายไปเลยนะคะดังนั้นค่ะในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็เลยเป็นช่วงที่คนจีนเนี่ยอพยพออกจากจีนระลอกใหญ่มากๆมีบันทึกเลยนะคะว่าช่วงนั้นเนี่ยมีคนจีนอพยพมาไทยอยู่ที่ประมาณปีละ เก้าหมื่นห้าพัน คนในนั้นก็จะมีต้นตระกูลดังๆเต็มไปหมดเลยที่อพยพมาระลอกนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นต้นตระกูลโชควัฒนาเจ้าของสหพัฒน์ต้นตระกูลดารกานนท์เจ้าของสหยูเนียนต้นตระกูลเจียรวนนท์เจ้าของ ซี พี ต้นตระกูลเตชะไพบูลย์เจ้าของหัวเฉียวต้นตระกูลเวชชาชีวะก็คาดว่าเข้ามายุคนี้หรือว่าอาจจะก่อนหน้านี้นิดหน่อยค่ะการไหลเข้ามารอบนี้ทำให้ชุมชนชาวจีนในไทยคือขยายใหญ่แบบใหญ่เลยแต่ก็นี่แหละค่ะมากคนก็มากความนะคะทำให้การดูแลชาวจีนในยุคนั้นเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ถึงแล้วเวลาที่คนจีนอพยพเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีนิสัยรักพวกพ้องไงดังนั้นมันก็มีช่วงเวลาที่ผิดใจกันบ้างอะไรบ้างจนถึงขั้นที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเนี่ยมีพระราชนิพนธ์ถึงชาวยิวแห่งบูรพาทิศนะคะเปรียบเทียบกับคนจีนแต่พอข้ามมาสมัยรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยก็มีความพยายามจะประนีประนอมกันมีการพยายามกระชับความสัมพันธ์ไทยจีนให้แบบดีขึ้นอย่างไรก็ตามค่ะทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อฝั่งไทยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เราเปลี่ยนเป็นประชาธิปไตยปุ๊บทีนี้กลุ่มรัฐบาลไทยตอนนั้นเนี่ยนะคะก็มองว่าจีนเนี่ยมาครอบงำเศรษฐกิจของไทยมากเกินไปรัฐบาลของคณะราษฎรเนี่ยนะคะก็เลยมีนโยบายควบคุมกิจการของคนจีนอย่างเข้มงวดค่ะโดยตั้งรัฐวิสาหกิจเข้ามาเพื่อกำกับกิจการหลายๆอย่างที่จากเดิมเนี่ยคนจีนคุมค่ะไม่ว่าจะเป็นโรงงานกระดาษโรงงานน้ำตาลโรงงานทอผ้าไหมรวมถึงโรงงานยาสูบนะคะและพอข้ามมาในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามอันนี้ยิ่งหนักเลยเพราะว่าเรามีนโยบายรัฐนิยมช่วงนั้นเราชาตินิยมโหดมากก็เลยมีนโยบายว่าต้องมีอาชีพสงวนหลายๆอย่างที่อนุญาตให้คนไทยเท่านั้นทำคนจีนห้ามคนต่างชาติห้ามและบางข้อก็ยังมีอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะแต่ถามว่าชาวจีนเนี่ยอพยพเข้ามาช่วงนี้ไหมก็ยังมีอยู่ค่ะและต้นตระกูลดังๆจำนวนมากก็เข้ามาช่วงนี้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นต้นตระกูลจิราธิวัฒน์เจ้าของเซ็นทรัลก็จะเป็นจีนไหหลำหรือตระกูลนักการเมืองในไทยบางตระกูลเนี่ยเราก็ไม่รู้ชัวร์ๆว่าเขาเกิดช่วงไหนนะเพราะว่าเขาไม่ได้เหมือนตระกูลพ่อค้าทั้งหลายที่จะมีการเขียนประวัติกันชัดเจนนะคะแต่ก็สันนิษฐานได้ว่าน่าจะอพยพเข้ามาช่วงประมาณ สองสี่เจ็ดห้า หรือก่อนหน้านั้นนิดหน่อยค่ะไม่ว่าจะเป็นต้นตระกูลชาญวีรกุลรุ่นคุณปู่ของนายกอนุทินเนี่ยนะคะก็เป็นจีนกวางตุ้งแซ่ฉันน่าจะเข้ามาช่วงประมาณรหกรเจ็ดก็คือก่อน สองสี่เจ็ดเก้า แน่ๆต้นตระกูลศิลปะอาชาอย่างตัวคุณบรรหารเนี่ยเกิด สอง สี่เจ็ดห้า ดังนั้นรุ่นคุณพ่อเนี่ยก็น่าจะเข้ามาก่อนหน้านี้ คือก่อน สองสี่เจ็ดห้า แน่ๆนะคะ ก็จะเป็นชาวจีนแต้จิ๋วแซ่เบ๊ส่วนข้ามมาช่วงรัชกาลที่แปดถึงรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะคะ ก็เป็นช่วงที่ชาวจีนเนี่ยอพยพเข้าไทยครั้งใหญ่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าที่จีนเนี่ยมีปัญหาก็คือหนึ่งเลยเจอสงครามโลกครั้งที่สองกับเจอสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สองนะคะสองเหตุการณ์นี้ทำให้ที่จีนเนี่ยอดอยากแบบหนักมากๆค่ะ ดังนั้นกลุ่มใหญ่ๆที่เข้ามาเนี่ยนะก็จะมีตั้งแต่หนึ่งเลยคือกลุ่มที่หนีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นคอมมิวนิสต์ของจีนประมาณว่าอุ๊ยก่อนหน้านี้แค่การเมืองไม่แน่นอนตอนนี้เป็นคอมมิวนิสต์และฉันอยู่ไม่ได้แล้วซึ่งหลายๆคนที่ย้ายเข้ามาล็อตนี้เนี่ยนะคะก็จะบอกว่าตั้งใจมาตั้งรกรากที่นี่เลยไม่คิดจะกลับไปจีนอีกแล้วส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวกคนที่มีเงินหรือมีการศึกษาหรืออะไรที่คอมมิวนิสต์เขาไม่โอเคแล้วเขาจะล่ากันอะอย่างละครไทยที่มี setting ยุคนี้ก็จะเป็นพวกแบบลอดลายมังกรและเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นภาพจำของชาวจีนที่อพยพเข้ามาในไทยค่ะคือไม่มีอะไรติดตัวมาเลยเป็นแบบเสื่อผืนหมอนใบอย่างแท้จริงทำงานหนักที่สุดในชีวิตเก็บหอมรอมริบแต่งงานสร้างครอบครัวมีลูกแล้วก็มีลูกหลายคนหลังจากนั้นก็สร้างอาณาจักรขึ้นมาเป็นกงสีเป็นอะไรนะเชื่อว่าเจนไหนที่บอกว่าอาม่าอากงอพยพมาจากจีนเนี่ยก็น่าจะมารุ่นนี้กันนี่แหละค่ะยกตัวอย่างตระกูลที่เข้ามายุคนี้นะก็จะเป็นตระกูลสมบูรณ์เวชการที่เป็นชาวจีนฮักกาที่เป็นเจ้าของอ้วยอันโอสถนะคะตระกูลอัมพุทธเจ้าของเดอะมอลล์ก็จะเป็นพวกชาวจีนไหหลำนะคะหรือแม้แต่แบบบ้านทางอากงวิวเนี่ยเท่าที่เคยฟังมาอาจจะไม่ได้บอกวิวตรงๆว่าช่วงไหนแต่เทียบปีแล้วก็คิดว่าเป็นยุคนี้เหมือนกันนะเพราะว่าหนีคอมมิวนิสต์มาประมาณว่าอยู่ที่นั่นไม่รอดแน่ๆนะคะแต่ต้องบอกว่ากลุ่มที่มายุคนั้นเนี่ยนะคะไม่ได้มากลุ่มเดียวเนาะถ้าเป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยมีเงินเนี่ยก็จะนั่งเรือกลไฟมาจากแถวซัวเถาใช้เวลามาไทยก็ประมาณ แปดถึงเก้า วันนะคะนี่คือสาเหตุที่อากงอาม่าหลายๆคนจะบอกว่ามาจากซัวเถามาจากซัวเถาคือไม่ใช่ว่าบ้านเขาอยู่ซัวเถานะแต่ว่าซัวเถามันคือตรงท่าเรือที่เขาต้องไปลงเรือกันค่ะบ้านเขาอาจจะอยู่แบบลึกเข้าไปอีกนิดนึงส่วนอีกกลุ่มนึงถ้าเป็นชาวจีนที่พอจะมีอันจะกินหน่อยเนี่ยเขาก็จะไปลงเรือที่ฮ่องกงและการอพยพรอบนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นระลอกใหญ่เลยนะคะแต่ว่าก็จะมาสิ้นสุดลงในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า หรือตรงกับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ค่ะเพราะว่าตอนนั้นฝั่งที่จีนเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นคอมมิวนิสต์ได้สำเร็จนะคะแล้วก็มีการปิดประเทศส่วนฝั่งไทยเราก็ตัดความสัมพันธ์กับจีนเพราะว่ากลัวคอมมิวนิสต์เข้าประเทศเหมือนกันดังนั้นจีนไม่ให้ออกไทยไม่ให้เข้าการอพยพก็เลยสิ้นสุดค่ะจะกลับมาติดต่อสัมพันธ์กันอีกทีก็ต้องข้ามไปช่วงปีพุทธศักราชที่ สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะตอนที่ไทยกลับมาสานสัมพันธ์ทางการทูตกับจีนอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่จีนไปแตกคอกับโซเวียตค่ะทั้งหมดเนี่ยที่เล่าไปก็จะเป็นจีนอพยพยุคเก่าๆใช่ไหมที่ค่อนข้างจะ blend in เป็นคนไทยกันไปหมดแล้วแหละแต่ถ้าพูดถึงยุคใหม่ๆนะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นจีนอีกกลุ่มนึงเลยกลุ่มเนี้ยเขาจะเรียกว่าพวกซินอีหมินคือมันไม่มีการแบ่งแยกแล้วว่าใครจะเป็นจีนฮักกาจีนแต้จิ๋วจีนอะไรจีนนู่นจีนนี่ซินอีหมินคือคนที่ใช้ภาษาจีนกลางแล้วเขาก็นับว่าเขาเป็นคนจีนแบบคนจีนทุกวันนี้หลังตั้งประเทศจีนเรียบร้อยนะคะซึ่งก็จะมีหลากหลายกลุ่มปะปนกันเลยตั้งแต่คนจนที่รู้สึกว่าโอ้อยู่จีนไม่รอดและอยากออกมาหาโอกาสใหม่ๆหรือบางคนก็อาจจะเป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างดีแล้วแต่อยากออกมา หาโอกาสใหม่ๆนอกประเทศมาขยายธุรกิจค่ะ แล้วกลุ่มนี้ก็จะเข้ามาทำธุรกิจค่อนข้างจะหลากหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นเข้ามาขายของออนไลน์สอนภาษาจีน เข้ามาลงทุนทำการค้าในไทย แต่ลักษณะร่วมกันก็คือเขาจะเข้ามาทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับประเทศจีนนะคะ ในไทยเนี่ยก็จะมีย่านที่ซินอีหมินหรือว่าชาวจีนกลุ่มใหม่เนี่ยนะไปอยู่กระจุกอยู่หลายพื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนนิมมานที่เชียงใหม่ชลบุรีระยองภูเก็ต หรืออย่างทุกวันนี้แถวห้วยขวางก็จะเป็นอีกย่านหนึ่งที่เขาไปอยู่กันเยอะค่ะ แล้วสาเหตุที่ชาวจีนกลุ่มนี้เลือกมาอยู่ที่ไทย เพราะว่าค่าครองชีพต่ำบรรยากาศเป็นมิตร และบางคนก็เห็นพวกช่องโหว่ทางกฎหมายต่างๆ ที่เปิดทางให้อาจจะทำแบบธุรกิจสีเทาได้ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อกลุ่มจีนเทาจีนเทาที่เราเรียกกันทุกวันนี้ละค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวของชาวจีนอพยพตั้งแต่สมัยอดีตมากๆจนถึงปัจจุบันว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยเข้ามาแตกต่างกันยังไงนะคะ ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนเข้าใจกันได้มากขึ้นค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไหนฟังมาถึงตรงนี้แล้วใครพอจะรู้กันไหมคะว่าบรรพบุรุษของตัวเองเนี่ยเข้ามาในยุคไหนสมัยไหนทำไมถึงเข้ามาลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้นะคะ อยากฟังเรื่องราวของทุกบ้านของทุกตระกูลเลยเพราะว่าทุกบ้านทุกตระกูลมี story ของตัวเองและมันน่าสนใจทั้งนั้นค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ